สำหรับในช่วงนี้เรามาดูการทำซูชิไทยญี่ปุ่นกับเมนูมากิลาบกันเลยค่ะ เราเริ่มขั้นตอนแรกกันที่การทำส่วนผสมของข้าวปั้นในสไตล์แบบอีสานกัน โดยผสมข้าวเหนียวขาวกับข้าวหอมมะลิและน้ำเปล่าค่ะ นำผสมลงในภาชนะที่เตรียมไว้ จากนั้นก็ปิดเตาเข้าไมโครเวฟใช้เวลาประมาณ 12 นาที หรือจนกระทั่งข้าวสุกนั่นเองค่ะ เมื่อได้ส่วนผสมของข้าวที่เตรียมไว้แล้ว คราวนี้เราก็มาทำมากิลาบกันค่ะ โดยผสมแหนมกับแป้งประกอบอาหาร และเกล็ดขนมปังชุบทอดเข้าด้วยกันค่ะ โรยแหนมที่คลุกแป้งเตรียมไว้ลงทอดในน้ำมัน ทอดจนแหนมเหลืองกรอบ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานที่รองด้วยกระดาษซับมันนะคะ เมื่อได้แหนมทอดมาแล้ว ก็นำลงใส่ในภาชนะ แล้วก็เติมผงปรุงลาบน้ำตก เคล้าผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปตักข้าวที่หุงเตรียมไว้ใส่ลงบนเสื่อไม้ไผ่ เกลี่ยให้เรียบเสมอกันนะคะ ตามด้วยสาหร่าย วางข้าวเหนียว ตักลาบแหนมใส่ จากนั้นใส่ต้นหอม ผักชีฝรั่ง แล้วก็ม้วนเป็นท่อนกลมๆ กลิ้งลงบนงาขาวคั่วบุบพอแตกให้ทั่ว พักไว้ค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้าย เราก็แค่ใช้มีดคมๆ หั่นมากิลาบเป็นแว่นๆ ขนาดพอดีคำค่ะ นำไปจัดใส่จานเสิร์ฟ บีบสลัดครีมผสมซอสพริก และต้นหอม แค่นี้ก็พร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 026827644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com